สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้นะคะแหม่มก็จะมาปลูกนะคะ มีพริกค่ะ มีมะเขือ มีถั่ว มีแมงลักกะเพราโหระพาค่ะ ทุกอย่างก็ปลูกเหมือนกันค่ะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไร คือจะแตกต่างก็ตรงที่ร่องผักที่เราทำอะนะคะ ยกขึ้นมาประมาณ สิบห้า เซนนะคะ แต่ความใหญ่ของร่องผักเนี่ยแล้วแต่ชนิดผักที่เราจะปลูกนะคะ แล้วแต่ด้วยว่าเราจะปลูกแถวคู่ต้นคู่หรือต้นเดี่ยวอะนะคะ
เดี๋ยวเราจะย้อนไปดูวิธีการยกร่องผักก่อนนะคะ
ขุดร่องนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยขี้ไก่นะ พอเราใส่ปุ๋ยขี้ไก่ไปแล้วใช่ไหมคะ เราก็กบนะคะ กบร่อง ปุ๋ยขี้ไก่ก็จะไปอยู่กลางร่องนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราผสมปุ๋ยหมักไว้แล้วนะคะ สักประมาณหนึ่งอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์ ก็เดี๋ยวจะมาคลุมพลาสติกดำนะคะ
ก็จะใช้ยาตัวนี้นะคะโรยที่ก้นหลุมก่อนนะคะ ให้ต้นผักดูดขึ้นไปนะคะ เพื่อที่จะป้องกันแมลงและเป็นอาหารเสริมด้วยนะคะ ใช้ไม่เกินสามครั้งนะคะ ตัวนี้เป็นยาเคมีค่ะ
ค่ะ ก็จะเจาะรูไปแบบนี้นะคะ มีที่เจาะรูนะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้มีด ใช้มีดตัดก็ได้ค่ะ แล้วก็แค่หยิบมือค่ะ โรยลงไปนะคะ เสร็จปุ๊บก็ อันนี้เป็นก้ามะเขือนะคะ คว่ำแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ลงไป ค่ะ แล้วก็เอาดินข้างๆนะคะ ดินข้างๆมากบ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ปลูกง่ายๆแบบนี้เองค่ะมะเขือปลูกเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปก็จะปลูกถั่วนะคะ ต่อไปก็จะปลูกต้นพริกค่ะ ต่อไปก็จะปลูกแตงนะคะ แตงกวาญี่ปุ่นกับถั่วฝักยาว ก็เหมือนเดิมค่ะ ใส่ยาไปเหมือนเดิม อันนี้แหม่มปลูกรีบๆนะคะ เพราะว่าลูกอยู่ อยู่บ้านนะคะ นอนหลับอยู่ ต้อง ต้องรีบทำเดี๋ยวลูกจะร้องนะคะ เนี่ยค่ะ ปลูกแบบนี้แหละค่ะ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยาก เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราก็มาดูแลนะคะ แล้วก็ต้องมีการเด็ดยอดเพื่อที่จะให้เขาแตกด้วยนะคะ ต้นพริกนะคะ โหระพา แมงลัก กะเพรานะคะ ต้องมาเด็ดยอดค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ก็ให้ดูรอบๆก่อนนะคะ ฝนจะตกนะคะ สองสามวันนี้นะคะ มาปลูกวันฝนตกนะคะ เขาจะติดตัวดีค่ะค่ะแหม่มก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีที่ว่างอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวจะ เอ่อ มาปลูก ผักอย่างอื่นต่อที่หลังนะคะ อาจจะลงมะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวก็ดูอีกทีนึงค่ะ แค่นี้แหละค่ะ ปลูกง่ายๆนะคะ ยังไงแหม่มก็จะอัปเดตบ่อยๆนะคะ ว่าผักโตไปถึงไหนแล้ว แล้ววันไหนเด็ดยอดเดี๋ยวจะพามาเข้าสวนเองนะคะ เดี๋ยวกลับไปดูลูกก่อนค่ะว่าร้องหรือยังนะคะ กลับก่อนค่ะ โอ้ยนอจัง หนูตื่นแล้วเหรอคะ ไม่ร้องไห้ใช่เปล่า ไม่ร้องไห้ใช่ไหมคะ แม่ไม่อยู่อ่ะ นอจังจ๋า โอ้โห เล่นสนุกเลย ไม่สนใจแม่เลย ตอนนี้กำลังฝึก ตอนนี้กำลังฝึกคลานแล้วนะคะ แล้วก็บ่นเก่งด้วยเนี่ยค่ะ กำลังจะคลานได้แล้ว <laughs> ดูดูทำหน้าตลกตลก ตอนนี้หนูเท่าไหร่แล้ว เจ็ดเดือนแล้วเนาะ อีกหน่อยก็คลานได้แล้วเนาะ ดูทำหน้า <laughs> โอ้ยเดี๋ยวหัวทิ่ม เดี๋ยวหัวทิ่ม เบาๆ เดี๋ยวหัวทิ่ม ค่ะ ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ